หัวข้อที่สี่ การชนแบบยืดหยุ่น การชนแบบยืดหยุ่นไม่ได้หมายถึงว่าชนแล้วต้องเด้งออกจากกัน ไม่ได้หมายถึงว่าวัสดุวัตถุที่มาชนกันจะต้องเป็นสปริง ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเสมอไป แต่การชนแบบยืดหยุ่นคือ การชนที่อนุรักษ์โมเมนตัมและอนุรักษ์พลังงานจลน์ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเขียนตรงนี้ไว้ให้ ต้องอนุรักษ์ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นการชนแบบยืดหยุ่น การชนแบบอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือเป็นไปตามกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมในหัวข้อที่แล้วเนี่ยแหละ ที่คือโมเมนตัมรวมก่อนจะต้องเท่ากับโมเมนตัมรวมหลัง จะต้องเท่ากัน ส่วนอนุรักษ์พลังงานจลน์คืออะไร เพราะว่าปกติเราจะเคยได้ยินแต่อนุรักษ์พลังงานกลใช่ไหมคะ อนุรักษ์พลังงานจลน์ก็คือพลังงานจลน์รวมก่อนเท่ากับพลังงานจลน์รวมหลังนั่นเอง <coughs> ง่ายๆแบบนั้นนั่นแหละ ทีนี้มาลองดูตัวอย่างในรูปที่ครูแปะเอาไว้ รูปฝั่งซ้ายอันนี้เป็นสมมุติละกัน สมมุติว่าเป็นโมเลกุลของอากาศ ส่วนรูปฝั่งขวาก็คืออุบัติเหตุรถชน ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นการชนแบบยืดหยุ่น แล้วก็ฝั่งขวาเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะคะ มาดูตัวอย่างของการชนแบบยืดหยุ่นกัน โมเลกุลอากาศชนกันเป็นการชนแบบอนุรักษ์พลังงานจลน์อย่างไร ครูยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติตรงนี้เป็นกำแพง แล้วคนอยู่ตรงนี้ สมมติว่าณตำแหน่งที่คนอยู่เนี่ยมีโมเลกุลอากาศอยู่ โมเลกุลอากาศมันก็จะเคลื่อนที่อย่างสุ่ม เคลื่อนที่อย่างอิสระสเปะสปะไปมาไร้ทิศทาง สมมุติว่ามันเคลื่อนที่เข้าหากำแพง โดยมีพลังงานจลน์เท่ากับร้อย สมมุตินะคะ สมมุติตัวเลขง่ายๆ พลังงานจลน์เท่ากับร้อย นักเรียนลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดว่าพอมันชนกำแพงปุ๊บแล้วมันเคลื่อนที่กลับมา ถ้าขากลับมันมีพลังงานจลน์น้อยลงมันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมาไม่ถึงตำแหน่งเดิม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าพลังงานจลน์ขากลับมันลดลงเมื่อไหร่เนี่ย ย่อมหมายความว่าวันหนึ่ง เวลาหนึ่ง อากาศจะเดินทางมาไม่ถึงจมูกของคน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นถูกไหม เรานั่งอยู่ที่เดิมในห้องปิดเนี่ย เราจะยังมีอากาศหายใจอยู่เสมอเสมอ นั่นก็เป็นเพราะว่าพลังงานจลน์เมื่อกระแทกกับกำแพงแล้วเนี่ย มันไม่ได้หายไป มันมีค่าเท่าเดิม มันจึงมีโอกาสที่จะเด้งกลับมาแล้วก็กลับมาให้เราหายใจได้ใหม่ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอากาศเนี่ยแหละเป็นตัวอย่างที่ดีเลยของการชนแบบยืดหยุ่น เพราะพลังงานจลน์มันไม่หายไป มันอนุรักษ์พลังงานจลน์ พลังงานจลน์เท่าเดิมนะคะ อืม เท่าเดิมแบบนี้เลย แล้วรถชนล่ะ เป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นยังไง การชนแบบไม่ยืดหยุ่นจริงๆ เดี๋ยวครูจะเก็บเอาไว้พูดในหัวข้อสุดท้าย แต่ว่าวันนี้เกริ่น เกริ่นก่อนสั้นๆแล้วกัน ถ้าเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นเนี่ย มันจะอนุรักษ์แต่โมเมนตัม แต่ไม่อนุรักษ์พลังงานจลน์ โอเคนะคะ การชนเนี่ยอนุรักษ์โมเมนตัมทั้งคู่แหละ แต่ถ้ายืดหยุ่นจะอนุรักษ์พลังงานจลน์ด้วย แต่ถ้าเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นไม่อนุรักษ์พลังงานจลน์ ครูยกตัวอย่างเช่น รถทั้งสองคันเนี่ย อ่ะ ครูเขียนเป็นสมการได้แบบนี้ พลังงานจลน์ก็คือ อี เค ใช่ไหม เติมซิกมาเพื่อให้รู้ว่าเราจะคิดรวม มีรถสองคันก็คิดทั้งสองคัน พลังงานจลน์รวมก่อนจะต้องเท่ากับหลัง นี่คือการชนแบบยืดหยุ่น แต่พอเป็นการชน ชนแบบไม่ยืดหยุ่นปุ๊บ มันจะต้องไม่เท่ากัน มันจะต้องไม่เท่ากัน อะ ยังไง ขา ขาก่อนเนี่ย ก่อนชนก็คือรถทั้งสองเคลื่อนที่เข้าหากัน แสดงว่ามันจะมีพลังงานจลน์ของรถคันที่หนึ่งกับรถคันที่สอง พลังงานจลน์นี่ไม่สนใจทิศทางนะ เคลื่อนที่ไปทิศไหนก็แล้วแต่มันจะออกมาเป็นบวกทั้งหมด พลังงานจลน์เป็นสเกลาไง ตอนแรกที่มันเคลื่อนที่พุ่งเข้าหากันเนี่ย หันหน้าเข้าหากันประสานงากันเนี่ย ต่างคนต่างมีพลังงานจลน์ แต่พอหลังชนปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ต่างคนต่างหยุดนิ่งใช่ไหม หยุดนิ่งปุ๊บแสดงว่าพลังงานจลน์รวมเป็นศูนย์ เห็นไหมคะ พลังงานจลน์ก่อนกับหลังมันไม่เท่ากัน นี่ไงรถชนจึงได้เป็นตัวอย่างของการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ทีนี้คำถามก็คือแล้วพลังงานจลน์ตอนแรกอะหายไปไหนหมดอะ คำตอบก็คือมันได้หายไปเป็นพลังงานเสียง รถชนเกิดเสียงดังไหม เกิด เกิด อ่า เปลี่ยนไปเป็นงานเนื่องจากแรงเสียดทาน เกิดไปเป็นงานเนื่องจากการทำให้รถบุบ เกิดไปเป็นพลังงานความร้อน สารพัดเลยที่มันจะเปลี่ยนรูปจากพลังงานจลน์ไป แต่รู้แค่ว่าพลังงานจลน์หลังชนจะไม่มีเพราะรถทั้งสองหยุดนิ่ง ส่วนพลังงานจลน์ตอนแรกหายไปไหนก็คือหายไปเป็นพลังงานเสียง หายไปเป็นพลังงานความร้อน หายไปเป็นงานที่ทำให้รถบุบ นั่นเองนะคะ รถชนเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น เดี๋ยวเราไปพูดสมการอะไรอย่างเงี้ย ละเอียดอีกทีในคลิปหน้า วันนี้เราจะพูดถึงแค่ชนแบบยืดหยุ่นก่อน ย้ำอีกรอบชนแบบยืดหยุ่นคืออนุรักษ์โมเมนตัมและอนุรักษ์พลังงานจลน์ ตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือโมเลกุลอากาศนั่นเอง เพราะพลังงานจลน์เท่าเดิมนะคะ อ่ะ มาดูสมการที่ใช้กัน เมื่อกี้ครูบอกว่าชนแบบยืดหยุ่นต้องอนุรักษ์โมเมนตัม เห็นไหมโมเมนตัมก่อนกับโมเมนตัมหลังมันเท่ากัน และอนุรักษ์พลังงานจลน์คือพลังงานจลน์ก่อนกับพลังงานจลน์รวมหลังมันเท่ากันนะ มีสองสมการนะคะ อันนี้สมการที่หนึ่ง อันนี้สมการที่สอง จริงๆแล้วเนี่ย เวลาหยิบอนุรักษ์โมเมนตัมไปใช้อะ เราก็หยิบแค่สมการที่หนึ่งไปใช้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องมาจำอะไรตรงนี้นะ แต่ที่ครูทำเนี่ย เพราะมันมีประโยชน์อย่างหนึ่งอะ เดี๋ยวมาพูดทีหลัง เรามาดูที่สมการที่สองก่อน ซูมเข้าไป พลังงานจลน์ก่อนชนเท่ากับพลังงานจลน์รวมหลังชน ถ้าเกิดว่ามีวัตถุสองก้อน ยกตัวอย่างว่าเป็นวัตถุสองก้อนละกัน สมมุติเป็น เอ่อ อ่ะ อากาศนะ โมเลกุลอากาศเมื่อกี้ โมเลกุลอากาศก้อนใหญ่กับก้อนเล็กก่อนชน หลังชนก็เป็นอย่างนี้ อืม แบบนี้นะคะ เวลาเราคิดก่อน เราก็ต้องคิดทั้งสองก้อน พลังงานจลน์ก็คือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม ยู ใช้ U เพราะว่าเป็น เป็นก่อน เป็นความเร็วต้น มีสองก้อนก็เขียนสองก้อนแบบนี้ ส่วนด้านหลังใช้หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เพราะ V แทนความเร็วปลาย แค่นั้น U แทนความเร็วต้น V แทนความเร็วปลาย ห้อยหนึ่งเพื่อให้รู้ว่าเป็นของวัตถุก้อนหนึ่ง ห้อยสองเพื่อให้รู้ว่าเป็นวัตถุก้อนที่สอง อ่ะ แค่นี้ก่อน ทีนี้ครูทำยังไง ครูจัดรูปค่ะ ครูตัดเศษหนึ่งส่วนสองตลอด มันเลยกลายมาเป็นบรรทัดที่สาม จากนั้นครูย้ายก้อนหนึ่งมาไว้ด้วยกัน ก้อนหนึ่งก็คือไอตัวห้อยหนึ่งอ่ะ อ่ะ ถ้าเกิดเราย้อนไปบรรทัดก่อนหน้าเนี่ยคือตัว ตัวห้อยหนึ่ง ตัวห้อยหนึ่งนี่คือก้อนเดียวกัน ย้ายให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันของสมการ ก้อนที่สองก็ย้ายให้มันไปอยู่ด้วยกัน โอเคไหม ก้อนหนึ่งย้ายไปอยู่ด้วยกัน ก้อนสองย้ายไปอยู่ด้วยกัน มันก็เลยกลายมาเป็นบรรทัดที่สี่นั่นเอง พอกลายเป็นบรรทัดที่สี่ปุ๊บ ครูทำการดึงตัวร่วมค่ะ เนี่ยฝั่งซ้ายของสมการมี เอ็ม หนึ่ง ซ้ำใช่ไหม ดึงตัวร่วมออกมา ฝั่งขวาของสมการมี เอ็ม สอง ซ้ำ ครูดึงตัวร่วมออกมา จากนั้นบรรทัดถัดมามันเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าผลต่างกำลังสอง อันนี้จะเป็นการจัดรูปสมการนะ ผลต่างกำลังสอง ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ถ้าเกิดในคณิตศาสตร์นักเรียนต้องเคยเรียนมาแล้วแหละ เดี๋ยวครูทวนให้ ถ้าเกิดว่าเราได้พหุนามที่อยู่ในรูปแบบนี้ a กำลังสองลบ b กำลังสอง เราสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้แบบนี้ เป็นลบวงเล็บหนึ่งและเป็นบวกอีกวงเล็บหนึ่ง ตัวอย่างนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ u หนึ่งกำลังสองกับ v หนึ่งกำลังสอง แยกออกมาเป็นบวกวงเล็บหนึ่ง แยกออกมาเป็นลบวงเล็บหนึ่ง นี่ บวกวงเล็บหนึ่ง ลบวงเล็บหนึ่ง ฝั่งขวาของสมการก็เช่นเดียวกันค่ะ บวกวงเล็บหนึ่ง ลบวงเล็บหนึ่ง ทีนี้พอถึงบรรทัดนี้ปุ๊บเนี่ย ครูจะเรียกมันบรรทัดที่เท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บรรทัดที่หก มันเริ่มติดแล้ว มันติด มันจัดรูปต่อไม่ได้ ครูเลยกลับมาใช้มองกลับไปที่อนุรักษ์โมเมนตัม แล้วดูซิว่ามันพอที่จะช่วยจัดรูปอะไรได้บ้าง ครูเลยทำการแจกแจงสมการออกมาแบบนี้ โมเมนตัมรวมก่อนก็คือสมมุติว่ามีวัตถุสองก้อน ก็เลยได้เป็น เอ็ม ยู หนึ่ง เอ็ม ยู สอง ของก้อนหนึ่งกับก้อนสอง ห้อยหนึ่งก้อนหนึ่ง ห้อยสองก้อนสอง หลังก็เปลี่ยนเป็น V เพื่อให้รู้ว่าเป็นความเร็วปลาย จากนั้นทำเหมือนกันกับฝั่งขวา ซีกขวาก็คือ ก้อนหนึ่งย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ก้อนสองย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกัน จากนั้นดึงตัวร่วม เอ็ม หนึ่ง ซ้ำใช่ไหม ดึงออกมา เอ็ม สอง ซ้ำใช่ไหม ดึงออกมา มันก็จะได้มาเป็นบรรทัดที่สี่ตัวนี้นะคะ แล้วหนูเห็นตัวนี้ไหม เอ็ม หนึ่ง คูณกับ ยู หนึ่ง ลบ วี หนึ่ง มันไปซ้ำกับนี้ลูก เพราะฉะนั้นครูจะเอาก้อนนี้มาแทนตัวนี้ นี่ เป็นการเอาสมการอนุรักษ์โมเมนตัมมาช่วยจัดรูปให้กับสมการอนุรักษ์พลังงานจลน์ เดี๋ยวมาเฉลยตอนท้ายว่าครูทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร พอจัดรูปได้แบบนี้ปุ๊บ มันจะทำการตัดสองข้างของสมการได้ เอ็ม สอง วี สอง ลบ ยู หนึ่ง เอ็ม สอง วี สอง ลบ ยู หนึ่ง มันซ้ำกันใช่ไหม ซ้ำปุ๊บตัดออก สุดท้ายเราจะได้สมการในบรรทัดที่แปดออกมาคือตัวนี้ สรุปว่ายังไง ถ้านักเรียนเจอวัตถุสองอย่าง สามอย่าง สองก้อนละกัน เอาวัตถุสองก้อนที่มันชนแบบยืดหยุ่น นักเรียนให้ใช้สมการอนุรักษ์โมเมนตัม ก็คือ โมเมนตัมก่อนเท่ากับโมเมนตัมหลัง และสอง แทนที่จะใช้อนุรักษ์พลังงานจลน์ก่อน เท่ากับอนุ อ่า เท่ากับพลังงานจลน์รวมหลัง แทนที่จะใช้ตัวนี้เนี่ย มันยาวใช่ป่ะ นักเรียนต้องแจกแจงมาเป็น หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง มันยาว นักเรียนตัดทิ้งเลย แล้วใช้แค่บรรทัดที่แปดตัวนี้ ยู หนึ่ง บวก วี หนึ่ง เท่ากับ ยู สอง บวก วี สอง นี่คือเหตุผลที่เราต้องพิสูจน์สมการออกมา การพิสูจน์สมการจริงๆแล้ววัตถุประสงค์มันไม่ได้มีอะไรมากมาย เราแค่ทำไปเพื่อให้ได้สูตรใหม่ ที่มันง่ายขึ้น ที่มันสั้นลง หรือว่าเหมาะกับสถานการณ์ที่หลากหลายมากขึ้นเท่านั้นเอง สรุปเลยนะ ถ้าเจอชนแบบยืดหยุ่นใช้สองสมการนี้ แล้วจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นักเรียนดูไม่เข้าใจหรือสับสนไม่เป็นไร ลองกรอดูใหม่นะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ ไม่โอเคจริงๆ หนูจะเอาผลลัพธ์สุดท้ายไปใช้เลยก็ได้ การชนแบบยืดหยุ่นใช้สองสมการในกรอบเขียวนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้เราจะเอาสองสมการนี้แหละ มา มาทำโจทย์ข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่งเป็นการชนแบบยืดหยุ่นนะ ครูจะวาดรูปให้ว่าสถานการณ์เป็นยังไง มีเด็กหนึ่งคนกำลังเคลื่อนที่ วิ่งกำลังวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวิ วิ่งเข้าหารถเข็น เพราะฉะนั้นสถานการณ์ก่อนก็คือเด็กวิ่งแล้วรถเข็นจอดอยู่นิ่งๆ ส่วนสถานการณ์หลังก็คือเด็กได้กระโดดขึ้นมายืนอยู่บนรถเข็นเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นก้อนเดียวกันเรียบร้อยแล้ว จำไว้นะวัตถุที่ติดกันน่ะ ติดกันแบบนี้เราจะถือว่าเป็นก้อนเดียวกัน ถ้าคิดโมเมนตัมก็คือมันมีโมเมนตัมค่าเดียว เพราะมันจะเคลื่อนที่ไปด้วยกันด้วยความเร็วเดียวกันแล้ว อ่ะ อนุรักษ์โมเมนตัมก่อนเลย เป็นการชนแบบยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นหนูใช้อนุรักษ์โมเมนตัมได้ แล้วก็ใช้อนุรักษ์พลังงานจลน์ได้ อ่ะ ครูเริ่มจากอนุรักษ์โมเมนตัมก่อน เหตุการณ์ก่อนมีวัตถุกี่ก้อน ก่อนมีวัตถุสองก้อนคือโมเมนตัมเด็กกับโมเมนตัมรถ เหตุการณ์หลังมีโมเมนตัมกี่ก้อน มีก้อนเดียวนะคะ เพราะว่าเด็กกระโดดเกาะรถไปเรียบร้อยแล้ว ครูเขียนเป็นโมเมนตัมเด็กบวกรถแบบนี้นะ มาดูโมเมนตัมเด็กกัน เด็กมีมวล ยี่สิบ เร็ว หนึ่งจุดห้า ทิศขวาก็เป็นบวกถูกแล้ว โมเมนตัมรถเป็นศูนย์ เพราะว่ารถจอดอยู่นิ่งๆ <coughs> รถเข็นสินค้าจอดอยู่นิ่งๆ ต่อมาเหตุการณ์หลังค่ะ เหตุการณ์หลังเด็กกับรถรวมเป็นก้อนเดียวกันแล้ว เพราะฉะนั้นมวลก็จะกลายเป็น ยี่สิบ บวกกับ หนึ่งร้อย เหตุการณ์หลังเด็กกระโดดเกาะรถแล้ว เพราะฉะนั้นกลายเป็นก้อนเดียวกัน เด็กมวล ยี่สิบ รถเข็นมวล หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณกับความเร็วของทั้งคู่ ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่ เนี่ยแหละตัวที่โจทย์ถาม โจทย์อยากรู้ว่าความเร็วเป็นเท่าไหร่หลังจากที่ที่เด็กกระโดดขึ้นไปยืนบนรถเข็น คิดเลขเลยค่ะ ความเร็วของรถเข็นเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ หรือ ศูนย์จุดสองห้า เมตรต่อวินั่นเอง ออกมาเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้แสดงว่าเด็กและรถเข็นเคลื่อนที่ไปทางขวานะคะ ไปต่อนะข้อที่สอง เป็นการชนแบบยืดหยุ่นเหมือนกัน เป็นกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมกับกล่อง สามร้อย กรัม อ่ะ ครูวาดขนาดให้ต่างกันแบบนี้ กล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปทางขวา กล่อง สามร้อย ไปทางซ้าย นี่คือเหตุการณ์ก่อน เหตุการณ์หลังชนเป็นยังไง พอมันชนกันปุ๊บกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ไม่รู้ว่าไปทางไหน ถ้าไม่รู้ก็ไม่จำเป็นต้องวาดหัวลูกศร เพราะว่าเราวาดไม่ถูก แต่กล่องใหญ่ไปทางขวา เขาถามว่ากล่องเล็กจะเคลื่อนที่ยังไง กล่องเล็กจะเคลื่อนที่อย่างไร เนื่องจากเป็นการชนแบบยืดหยุ่นนักเรียนใช้อนุรักษ์โมเมนตัมได้ ใช้อนุรักษ์พลังงานจลน์ได้ ข้อเมื่อกี้ใช้อนุรักษ์โมเมนตัมไปแล้ว ข้อนี้ลองมาใช้อนุรักษ์พลังงานจลน์ดูไหม อ่ะ งั้นเราลองมาระบุลงไปในภาพก่อนดีกว่าจะได้ง่ายเนาะ อ่ะ ครูใช้อนุรักษ์พลังงานจลน์นะ ห้อยหนึ่งคือก้อนหนึ่ง นี่คือ U เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ก่อน U ของก้อนหนึ่ง U ของก้อนสอง ช้าๆนะคะ เหตุการณ์ก่อนต้องใช้ U เหตุการณ์หลังต้องใช้ V นะ เพราะ V เป็นความเร็วปลาย U เป็นความเร็วต้น ห้อยหนึ่งก้อนหนึ่ง ห้อยสองก้อนสอง อ่ะ U หนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูก บวกสาม พอไปทางขวา U สองเป็น ลบสาม พอไปทางซ้าย V หนึ่ง ไม่รู้ เนี่ยแหละหาตัวนี้ V สอง บวกหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาแทนค่าลงในสมการได้เลย วี หนึ่ง จะเท่ากับ ลบห้าเมตรต่อวิ ก็คือ ห้า เมตรต่อวิทิศซ้ายนั่นเองออกมาเป็นลบแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ได้เอามวลเข้าไปคิดด้วยเลย จะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นการชนแบบยืดหยุ่นเท่านั้นนะแล้วไปเจอกันคลิปสุดท้ายค่ะ